เปิดยังเอาลืมลืมลืม
<laughs> เปิดแล้ว ครับสวัสดีครับ อยู่กับเคสพี่วัชรีนะครับ จากชลบุรีมาอยู่ป่าโมก <laughs> เคสนี้มี2วินิจฉัยนะครับ อนุญาตให้ออกสื่อร่วมกันขอบคุณพี่วัชรีนะครับ วินิจฉัยแรกคือ Office syndrome นะครับ เคสนี้นะครับ ปวดคอบ่านะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับยืดนะครับในส่วนของกล้ามเนื้อคอบ่า แล้วก็อธิบายในส่วนของโรคด้วยนะครับ ในส่วนของการดัดแล้วก็จัดกระดูกต้นคอเพื่อบำบัดหรือว่าบรรเทาอาการ Office syndrome นะครับ ซึ่งก็มีคำถามถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ บอกว่าไปจัดกระดูกต้นคอมีอาการปวดคอมึนศีรษะทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราอธิบายไปพร้อมกับรักษาคนไข้ไปด้วยเลยนะครับ โดยมีพี่วัชรีเป็นคนไข้แล้วก็เป็นโมเดลด้วยนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับถอดแว่นได้เลยนะครับ ในส่วนของ Office syndrome นะครับหลักๆเลยนะครับ คนไข้จะมีอาการคือปวดแล้วก็ตึงนะครับ ถ้าบางรายที่มีอาการเยอะนะครับ นอกเหนือจากปวดตึงอาจจะเริ่มมีอาการชาเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ ซึ่งอาการชาของ Office syndrome นะครับ เกิดจาก 2 สาเหตุนะครับ 1 คือตัวกล้ามเนื้อมันมีการตึงค่อนข้างเยอะแล้วก็บีบรัดเส้นประสาทนะครับ2ครับชาจากการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดีนะครับ พอกล้ามเนื้อมันมีการตึงจนเกินไป เหมือนบ้านเราเรียกว่าเลือดลมมันไหลเวียนได้ไม่ดี พวกนี้ก็ทำให้มีอาการชานะครับคำว่า Office syndrome นะครับไม่ได้เกิดขึ้นกับคอบ่าอย่างเดียวนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ70%นะครับ เกิดกับกล้ามเนื้อคอกับบ่าเป็นหลักนะครับ เราเลยนำในส่วนของคนที่ปวดคอบ่านะครับ ที่ไม่ใช่กลุ่มของกระดูกทับเส้น เรียกรวมกันว่าเป็น Office syndrome นะครับ หรือทุกวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Myofascial Pain Syndrome นะครับทำไมเขาถึงเรียกว่า Office syndrome หลักๆเลยนะครับ เกิดจากคนนั่งทำงานนะครับ บางคนไม่ได้นั่งออฟฟิศหรอกครับ ทุกวันนี้นั่งมือถือก็เป็นได้นะครับ หรือว่านั่งขับรถก็เป็นได้นะครับ แต่ชื่อมันเต็มๆจริงๆ คือ Myofascial Pain นะครับ ซึ่งแปลว่าโรคกล้ามเนื้อแล้วก็พังผืดหดรั้งนะครับ ซึ่งนะครับอาการนะครับถ้าเกิดว่าปวดมากขึ้นนะครับ จะมีผลกระทบต่อตัวข้อต่อด้วยนะครับ หลายรายนะครับ พอขยับข้อต่อได้ไม่ดีจากกล้ามเนื้อที่มันตึงทำให้ข้อต่อบางข้อนะครับ ที่มันทำงานอยู่โหลดนะครับ หรือจุดรับน้ำหนักมันเปลี่ยนไปทำให้ข้อเสื่อมตามมาได้นะครับ หรือบางรายนะครับ มันดึงคอเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งอยู่ตลอด ก็ทำให้เกิดการยื่นของหมอนรองกระดูกของข้างนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีอันตรายหรือว่ามีการดำเนินการของโรคที่มากกว่า Office syndrome ที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับในส่วนของคำถามที่ถามผมมาว่า สามารถจัดกระดูกรักษาได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตรงนี้นิดนึงนะครับ จะได้อธิบายไปด้วยจากที่คลายกล้ามเนื้อคนไข้ผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับ Office syndrome นะครับเกี่ยวเนื่องกับตัวกระดูกคอเป็นหลักเลยนะครับ แต่นะครับมันไม่ได้แค่คออย่างเดียวอย่างที่บอกนะครับ มันก็จะมีส่วนของกระดูกที่แถวสะบักด้วยพวกนี้นะครับ ซึ่งพอกล้ามเนื้อมันตึงทำให้ตัวกระดูกมันขยับไม่ได้นะครับ ทีนี้ถามว่าจัดกระดูกคอได้ไหมนะครับคำตอบคือจัดได้นะครับ เป็นแนวทางที่ใช้การรักษาแนวนี้นะครับ ในส่วนของแผนตะวันตกเยอะเลยนะครับ แผนตะวันออกของเรานะครับ หรือว่าแผนไทยมาใหม่ๆนะครับ หรือว่าแนวกายภาพบำบัดก็ใช้วิธีการจัดกระดูกหรือว่าขยับตรงข้อต่อ เหตุผลคือเมื่อข้อต่อของคอเราขยับได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อที่พาดผ่านของพวกเส้นคอด้านหลัง หรือว่าพาดผ่านตรงแถวบ่าพวกนี้มันจะคลายตัวลงไป นะครับ พอกระดูกมันขยับได้ไม่ดี กล้ามเนื้อมันจึงตึง พอเราไปช่วยให้กระดูกมีการขยับได้ดีขึ้นนะครับทำให้กล้ามเนื้อมันคลาย ก็เป็นเทคนิคในการรักษา ซึ่งหลากหลายวิชาชีพใช้ในการรักษาคนไข้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับในส่วนของกายภาพบำบัดนะครับคำว่าจัดกระดูกต้นคอพวกนี้เราทำอะไรกับเขานะครับ เราไม่ได้ไปขยับในส่วนของตัวกระดูกที่มันเคลื่อนให้มันกลับเข้าที่นะครับ ความหมายจริงๆก็คือช่วยทำให้ตัวข้อต่อตรงนี้ที่เรียกว่า facet joint นะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามองเห็นไหม นะคือ facet ก็คือข้อต่อระหว่างกระดูกชิ้นบนต่อชิ้นล่างนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยนี่เรียกว่า facet joint ตรงนี้ให้เขามีการขยับ พอเขาขยับตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงข้อ facet นี้จะมีเส้นกล้ามเนื้อพาดผ่านตรงนี้ พอข้อตรงนี้ขยับได้ดีขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อมันคลายตัวลง และในขณะเดียวกัน พอมีการขยับของข้อตรงนี้นะครับ มันทำให้ตัวเส้นประสาทนะครับ ได้รับสัญญาณประสาทที่ดีขึ้นนะครับ ส่งสัญญาณประสาทได้ดีขึ้น พูดง่ายๆคือเหมือนเราเวลาเราหักนิ้ว หรือว่าสะบัดแขนมีเสียงดัง เรารู้สึกว่าเราสดชื่น นั่นแหละคือมันเป็นการกระตุ้นสัญญาณประสาทขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคือในแนวทางว่าเป็น Office syndrome จัดกระดูกต้นคอปลอดภัยไหมคำตอบคือถ้าจัดโดยผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่มีความรู้ด้านนี้โดยตรงนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ โอเคดูประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาในส่วนของการยืดและการจัดนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการคือต้องคลายตัวกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อมันคลายตัวได้ไม่ดีนะครับ เวลาเราจัดจริงๆอาจจะทำให้คนไข้เจ็บได้นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ กล้ามเนื้อที่มีความเกี่ยวเนื่องของ Office syndrome ที่เราต้องคลายเขาก่อนนะครับ ก็จะมีกล้ามเนื้อมัดแรกคือเนี้ยกล้ามเนื้อฐานกะโหลกนะครับเนี่ย นะครับ ตรงฐานกะโหลกนี้ ขึ้นเบ้าตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นขมับขึ้นเบ้าตาพวกนี้นะครับ สามารถที่จะคลายยืดด้วยวิธีการด้วยยืดด้วยปลายนิ้วก็ได้นะครับ หรือยืดด้วย ท้องแขนนะครับ หรือว่าท่อนแขนด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ แต่พอดีเคสนี้นะเราลงพวก modality อื่นนะคลายหมดแล้วนะ สามารถที่จัดได้เลยแล้วล่ะนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อตรงนี้ครับ upper trapezius นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างคลายแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะคลายตัวกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะทำให้คนไข้ผ่อนคลายหรือว่า relax มากขึ้นนะครับ นะครับ ก็จะคลายๆก่อนนิดนึงนะครับ ผมปรับตรงกระดูกต้นคอนิดนึงนะครับ ตรงกล้ามเนื้อที่ตรงบริเวณกระดูกอีกนิดนึงนะครับยังตึงๆอยู่หน่อยนึง เจ็บไหม
ไม่
ครับ เดี๋ยวคลายนิดนึงนะครับหนึ่งสองสามอึ๊บกึ๊บ โอเค ครับการคลายนิดนึงก็ นี่คือในส่วนของคอโดยตรงนะครับ ทีนี้ก็อย่างที่ผมบอกเนาะก็จะมีส่วนของกระดูกแถวสะบักด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระดูกหน้าอกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีการขยับพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ค่อยๆลุกนั่งนะครับนั่งเหยียดขายาวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดัดในส่วนของกระดูกตรง facet joint ของตรงแถว thoracic นิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว แถวสะบักด้วยนะครับโดนตัวสะบักก่อนนะครับ สะบักไหลนะครับโอเคครับ เดี๋ยวนะครับก่อนนะกึ๊บเจ็บไหม ดังกึ๊บ <laughs> โอเคครับ โอเคครับสองมือครับมือประสานได้ทอยทีนี้ โอเคนะครับทิ้งลงไปเลย
ตึงไปหมด โอ้โหตอนนั้นนี่คือแบบแย่มากเลยอ๋อ
โอเคครับลงตัวแบบหน้านะครับปึ๊บ
อ๋อได้
เริ่มได้แล้วเนาะ
ใช่
ครับ โอเคครับ นิดนึงนะครับปึ๊บ นี่ ก็จะดัดในส่วนของหลังเพิ่มอีกนิดนึงนะครับมือประสานได้ทอยเหมือนเดิมครับ โอเคครับ โอเคครับ ทางโน้มไปหมดแล้วนะครับ
โอ้
นะครับ ในส่วนของหลังนะครับทีนี้
เอาละคงไม่ได้
ได้คงไม่ได้อาจจะแข็งครับนอนตะแคงครับ หันหน้าด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงเอวทั้งหมดนะครับ Office syndrome ผมจะแก้ให้หมดเลยนะ ในส่วนของคอบ่าแล้วก็หลังด้วยนะครับ นะครับไม่เก่งนะหนึ่งสองสาม โอเคครับแต่แข็งโน่นเลยครับ
กี่ครั้งก็ตึงเลย มันดีขึ้นค่ะ
ครับ ก่อนนะหนึ่งสองสามโอเคครับ นอนหงายนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูแรงตึงกันด้วยนะครับ แน่นอนครับ Office syndrome อย่างที่ผมบอกนะครับ บางคน 70% อยู่ที่คอบ่านะครับ แต่ก็ยังมีอีก 30% ที่ลงมาในส่วนของท่อนล่างเนาะ ในส่วนของสะโพกหลังแล้วก็ขาทั้งหมดนะครับในเคสนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ยัง 70% ยังอยู่เยอะอยู่ตรงคอบ่าอยู่ <laughs> ตรงนี้ถือว่าน้อยอยู่นะครับ แต่เราก็ สิ่งที่คนไข้ต้องกลับไปดูแลตนเองคือจะทำยังไงให้มีการออกกำลังกายด้วยนะครับ <laughs> อาทิตย์ละ3 วัน <laughs> ที่จะได้เหงื่อบ้างนะ เป็นแอโรบิกก็ได้นะครับ จะเดินก็ได้ จะว่ายน้ำก็ได้พวกนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ในส่วนของกล้ามเนื้อมันมีความยืดหยุ่นดีขึ้น ก็จะช่วยลดอาการที่มันเกร็งตัวหรือว่าหดสั้นเข้าได้นะครับ โอเคครับ เลื่อนตัวขึ้นบนนิดนึง โอเคครับ ก็จะดูในส่วนทั้งหมดเลยนะครับก่อนนะหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ว้าว เป็นไวรัส
<laughs>
กระดูกลั่น
ครับก่อนนะ โอเค โอเค นี่นะ โอเค สุดแล้วนะครับ เจ็บฮะ ตึงเนาะ
ตึงน้อยลงไปเลย
ครับ เบาลงไปละหย่อนลงไปละ
ตอนแรกทำไม่ได้
ครับ ค่อนข้างคลายไปแล้ว โอเค ค่อยๆตะแคงลุกนะครับ เจ็บไหม อย่างที่บอกนะ ในส่วนของ Office syndrome นะครับ ที่คนที่เป็นอยู่ต้องมีการออกกำลังกายช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ถามว่าจัดกระดูกได้ไหม จริงๆจัดได้นะครับ ช่วยให้ตัวกล้ามเนื้อมันคลายตัวลงไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจัดกระดูกอย่างที่บอกนะ อาจจะต้องคลายตัวกล้ามเนื้อให้ดีก่อน ถ้าเกิดว่าเรามีคนที่มีความรู้อยากจะจัดให้เราก็คลายกล้ามเนื้อให้ได้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นวิธีการที่ยังมีความปลอดภัยอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อมันไม่คลายมันจะทำให้เจ็บได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่วัชรีครับ ครับผม
เจ็บเมื่อไหร่ก็คิดถึงกัน
คิดถึงเสมอเลย
เรียบร้อย
เจ็บเมื่อไหร่ก็คิดถึงกัน
จากชลบุรีก็มารักษาที่นี่นะคะ
ครับ
ก็คิดถึงกันจากชลบุรี
โอเค
เดินทางกลับชลจากปลอดภัยจ้า
สวัสดีครับ